ทำไมเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางมันลดลงหลังจากที่เราหยุดกรีดต่อเนื่องหลายวันเพราะว่าฝนตกช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมน้ำแช่ขังอยู่ในสวนด้วยกลับมากรีดใหม่เปอร์เซ็นต์นั้นลดลงซะนั้นทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเวลาที่เราหยุดกรีดหลายวันแล้วเรากลับมากรีดใหม่เนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำยางมันจะดีขึ้น แล้วก็มันจะสวนทางกับปริมาณน้ำยางที่มันออกน้อยลงนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยที่ถามผมเข้ามาก็คือว่าเฮ้ยหยุดกรีดหลายวันพอกลับมากรีดใหม่เปอร์เซ็นต์ดันลดซะงั้นนะครับ เหตุผลสำคัญมันมีเรื่องของอะไรบ้างเราจะต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาอธิบายเป็นข้อๆให้เข้าใจแบบนี้นะครับ น้ำยางเปอร์เซ็นต์จะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับมันคือส่วนประกอบของเนื้อยางที่อยู่ในน้ำยางครับถ้าเนื้อยางในน้ำยางเนี่ยมีเยอะมีเนื้อยางเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางเราก็จะดีแต่ถ้ามีเนื้อยางน้อยเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็จะน้อยครับข้อที่สองครับไอตัวเนื้อยางนี่แหละคือตัวสำคัญเนื้อยางมันคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหรือสารพวกจำพวกคาร์โบไฮเดรตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเท่านั้นครับปุ๋ยเนี่ยไม่สามารถมาเป็นเนื้อยางที่เรามาใช้ประโยชน์ได้ครับแต่ปุ๋ยเนี่ยเป็นตัวส่งเสริมการสร้างน้ำยางสร้างเนื้อยางเฉยๆครับแต่เนื้อยางยังไงต้องได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงเท่านั้น ซึ่งการสังเคราะห์แสงในช่วงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเหตุผลข้อที่สามครับก็คือว่าพืชมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะมีแสงก็ตามนะครับโดยเฉพาะทุกช่วงที่ฝนมันตกต่อเนื่องหลายวันเนี่ยช่วงเวลาที่พืชมันรับแสงเนี่ยน้อยลงอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีน้ำท่วมขังแช่รากเนี่ยพืชมันมีกลไกหลายๆอย่างในการตัดสินใจว่าฉันจะสังเคราะห์แสงดีไหมเพราะสังเคราะห์แสงมันต้องเปิดปากใบมันต้องสูญเสียน้ำความชื้นชื้นสูงเกินไปไหมความชื้นต่ำเกินไปไหมนะครับแดดจัดเกินไปไหมเหตุผลหลายประการเลยที่พืชจะไม่สังเคราะห์แสงซึ่งลักษณะแบบนี้พืชจะสังเคราะห์แสงน้อยลงนั่นเองครับ มันเป็นเหตุผลที่เชื่อมโยงกับข้อที่สี่อีกนั่นแหละครับ เมื่อ กระบวนการสังเคราะห์แสงมันน้อยลงในช่วงนี้ครับสมมุติว่า ในช่วงที่ผ่านมามันสังเคราะห์แสงแล้วมันเก็บสะสมแป้งและน้ำตาลไว้จำนวนหนึ่งนะครับแต่พอช่วงนี้มันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แต่มันยังต้องใช้แป้งและน้ำตาลที่มันสะสมนั้นไว้อยู่เพื่อการสร้างเปลือกใหม่ขึ้นทดแทนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเอามาใช้ในกระบวนการต่างๆของต้นมันอีกมากมายเท่ากับว่าเราไม่มีรายได้แต่เรายังต้องใช้จ่ายอยู่ก็เหมือนกันเลยครับ ยางก็เหมือนกับเราเลยสังเคราะห์แสงไม่ได้สร้างอาหารจากแป้งน้ำตาลไม่ได้แต่ยังต้องใช้แป้งและน้ำตาลอยู่ดังนั้นในประช่วงนี้ครับแป้งน้ำตาลมันจึงลดน้อยลงเมื่อเรากลับมากรีดใหม่ปริมาณแป้งและน้ำตาลที่จะมาสร้างเป็นเนื้อยางมันจึงเหลือน้อยมันสร้างน้ำยางได้ครับสามารถสร้างน้ำยางได้ในปริมาณที่เยอะๆแต่เนื้อยางสร้างได้น้อยเพราะวัตถุดิบมันมีน้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลคร่าวๆนะครับก็สรุปว่าในช่วงนี้พืชมันสังเคราะห์แสงได้น้อยเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงที่ไม่เพียงพอช่วงของแสงน้อยลงน้ำแช่รากซึ่งมันไม่สามารถอยู่ในกระบวนการที่สังเคราะห์แสงได้วัตถุดิบในการสร้างเนื้อยางมันจึงน้อยลงเปอร์เซ็นต์น้ำยางของเราจึงไม่ดีซึ่งมันจะแตกต่างจากช่วงที่เราหยุดต่อเนื่อง อื่นๆปกติแล้วก็ไม่ได้มีฝนตกชุกมากมายน้ำไม่ได้แช่รากหยุดสามวันสี่วันกลับมากรีดใหม่เปอร์เซ็นต์ดีอันนั้นมันจึงแตกต่างกันกับตรงนี้นะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้แต่มีพี่น้องชาวสวนยางเราท่านหนึ่งเจอแบบนี้และก็ถามผมเข้ามาหลายๆคนก็คงจะเจอลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับและถามว่าเอ้ยเราจะมีแนวทางในการป้องกันหรือแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องของการระบายน้ำ พื้นที่สวนของเราเนี่ยเราวางแผนไว้ตลอดเลยครับว่าทำยังไงให้น้ำอยู่ในสวนของเราในระยะเวลาอันสั้นที่สุด ถ้ามันจะแช่มันจะขังก็ต้องไม่นานนะครับ สิ่งที่จะมาชดเชยได้ถ้าถามว่าใส่ปุ๋ยชดเชยได้ไหมผมบอกไปแล้วว่าครับว่าปุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ไปช่วยในการสร้างเนื้อยางโดยตรง เนื้อยางจะต้องถูกสร้างจากคาร์โบไฮเดรตครับ ซึ่งถ้าเป็นพืชอื่นๆเขาอาจจะมีน้ำตาลทางด่วนมีนู่นมีนี่ครับ แต่ในส่วนของยางเนี่ยตัวอื่นๆมันใช้แทบจะไม่ไม่คุ้มไม่ครอบคลุมเลย ไม่เหมาะสมนะครับ ใช้ไปก็ไม่คุ้มทุน ดังนั้นจึงไม่มีอะไรที่น่าจะเอามาใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพที่ดี ยิ่งถ้าเป็นพวกน้ำตาลทางด่วนอย่างที่เขาใช้ในพืชอื่นเนี่ยก็ยิ่งไปส่งเสริมการเกิดเชื้อราได้อีกด้วย แล้วการจะฉีดพ่นที่ใบเนี่ยมันทำได้ยาก การฉีดพ่นที่หน้ายางก็เสี่ยงความชื้นก็สูงอยู่แล้ว เอาน้ำตาลมาใส่เข้าไปอีก ก็ยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อรา เพราะว่าน้ำตาลคืออาหารของเชื้อรานี่เองนะครับ ดังนั้นเราจึงแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ด้วยการจัดการเรื่องของการระบายน้ำ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาฟื้นฟู อย่ารีบใส่ปุ๋ย อย่ารีบไปทำอะไรมันครับ หลังจากที่ดูแล้วมันเกือบจะหมดฝนแล้วไม่มีฝนมาล้างปุ๋ยเราแล้ว แต่ดินยังเปียกดีอยู่ เราค่อยไปจัดการใส่ปุ๋ยครับ ก็คงจะจัดการอะไรได้ไม่มากสำหรับช่วงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นที่มีส่วนผสมของกรดอะมิโนเอยอะไรเอยนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่คุ้มกับไปลงทุนลงแรงไป อาจจะเหนื่อยเปล่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ